นางฟ้าองค์หนึ่งกำลังลงจาก ตกมาจากฟ้าที่ดูกว้างไกล ตกมาพลัดลงมาเจอกับฝูงควาย คงไม่เคยเจอฝูงควายนี้ดูแปลกได้เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจ ควายควายตัวหนึ่ง ขอไปเลยไป ขอไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ ต่อไปเลยไป ขอไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์ของบ้านเธอ ตรงนี้เป็นของทั้งนั้นที่เธอไม่ควรจะเจอ มันไม่ใช่รู้แต่เพียงพอ จะให้เธอ
นางฟ้าที่ดี นางฟ้าที่ดีอย่ามารักควาย ต่างกันแค่ไหนใครๆก็รู้ พวกควายเหมือนฉันก็ได้แต่เฝ้าดู คงไม่เคยเจอฝูงควายอย่างนี้ ดูแปลกได้เห็นก็เลยสนใจ ก็เห็นว่าแปลกแปลก จากนั้นก็เกิดเห็นใจ แล้วมาถูกใจ ควายควายตัวนี้ หอบเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ หอบไปเลยไป หอบไปไกลๆนี่ไม่ใช่สวรรค์มันบ้านเธอ ตรงนี้เป็นโครงทั้งนั้นที่เธอไม่ควรต้องเจอ มันไม่เคยรู้และที่พอ จะให้เธอ ที่เป็นนางฟ้า อ้าว เพลงมันสั่นๆหนึ่งตัวนี่
อะไรนะครับ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ อันนี้มันเป็นฉบับแบบ original แบบ basic sample
ไม่ใช่ แท็กซี่เหรอ
เอ่อไม่ใช่ครับ
พี่ออฟสงกรานต์เอ้ย
วินมอไซค์
พี่ พี่ใครนะ
วินมอไซค์ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มกมก
ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไป
กูมีเรื่องปรึกษา กูถึงทีมมา กินเหล้าเป็นหมู่กูแน่
อย่าว่าแต่มึง ชีวิตของกูก็แย่ พอเหยียบใจคักแน่ มันบ่เคยสมหวัง
อย่าว่าแต่สู ชีวิตของกูคือกัน มันไปนำบักนั้น โอ้มาแล้วกูละสู
ช่วยกันหน่อยได้ไหม
ชีวิตของกูกับบ่ต่างจากสู เอาสูกับหูว่ามันเป็นจังใด เอาถ้าจังสั่นเฮามาเปิดใจเอาเปิดใจในวงเรา มากินเหล้าให้มันเมาเมา สแตกเหล้าให้มันเมาคือมา เอาดีกรีก็สองนอนตาลืมใส่ฟังใจ ใครบ่หักจะสร้างมันแล้วเอาชนกันแล้วลืมเขาให้ได้ พี่หมูกับเราบ่ต้องสนใจผู้ใด แม้บ่รู้
ฝากด้วยครับเซลดีกีจากซุ้มไส้ตันครับผม
ขอเชิญทุกท่านพบและสัมผัสกับพวกเขาได้แล้วครับ เห็นเธอมีน้ำตาอยู่ตรงนี้ เวลามันนานเท่าไร ถ้าใครที่เคยทำร้ายใจ ฤดูกาลที่เปลี่ยนเปลี่ยนไป โลกนี้ยังคงหมุนไป แต่แค่ในใจที่เลือนหาย มันคือความเป็นไปของชีวิตที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อจำใจมีแผล และสักวันจะไม่ยอมแพ้ให้ใครที่เคย ทำร้ายขอบคุณครับ แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยลาเธอจะมาเพื่อเติม ความเสียใจ มีคนมากมายอยู่ข้างเธอไม่ใช่แค่เพียงลำพังหากเธอต้องทนยังมีฉันคนเธอไม่เดินคนเดียวอีกเท่าใจ ว่าเธอยังคงสำคัญต่อชีวิตใครที่ต้องอยู่ข้างเธอ นี่แหละความรักที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ เจ็บเพื่อจำใจมีแผล และสักวันจะไม่ยอมแพ้ให้ใครที่เคย ทำร้าย สวัสดีตลาดฮังเล ใครอยู่ใครมาจากที่ชลบุรีใครเป็นคนจังหวัดนี้ครับ ใครมาจากกรุงเทพ ใครมาจากขอนแก่น ใครมาจากศรีสะเกษ บ้านแฟนเธออยู่นั่นหรือเปล่า ฮะ ร้อนหรือเปล่า ถ้าเธอร้อนก็ให้เธอเปิดแอร์แต่ถ้าเธออยากได้คน take care ให้เธอเปิดใจ เราเป็นคนที่อร่อยมากๆนะครับ เพราะว่า วันนี้หวยก็ยังกินเราไป ไปกินแบบแซ่บมากเลย ฮะ เราไม่คิดว่างวดนี้จะออกสามด้วยซ้ำ ถูกเหรอมาสองร้อย ถูกหวยหรือเปล่าแม่ ไม่ถูกเหรอ
ไม่มีใครกล้าบอกว่าถูกเลยตอนนี้
อ๋อไม่มีใครถูกหวยเหรอครับ ถูกถูกอะไรนะครับแม่ มาสามร้อย จับมือไว้ก่อนจับมือกินกล่อมอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้เงินค่าหัวเลย เฮ้ยยังไงก็ งวดนี้ไม่เป็นไรครับแต่งวดหน้าห้ามซื้อเยอะ ฮะ วันที่สิบหกนั่นแหละห้ามซื้อเยอะนะครับ แต่ปายสัญญาว่าปายจะหมุนให้มีกำลังมากที่สุด หนึ่งความใฝ่ฝันของเราในปีนี้ที่ทำสำเร็จไปแล้วครับ ยินดีด้วยกับ คุณฉัตรภาเขียวขำได้มีโอกาสไปหมุนสลากรางวัลในงวดประจำปีพุทธศักราชวันที่สิบหกมีนาคมนี้ครับ ถ้าผมหมุนแล้วมันรุ่งนะ ออนเดอรัสเตรียมตกงานได้เลย อะ ไม่ต้องไปดีกว่านี่ วันนี้รับสามงานเลยนะ กินเต็มเลยยืนจนเหนื่อยเลยนะ วันนี้ไม่มีเพื่อนนั่งเลยอยู่แบบเงาเงาโอ้ ฮะ อยากได้เพื่อนครับ หรือว่าอยากให้เราได้แม่ปะ โอ้เธอไม่ใช่แม่เหรอ ขอโทษขอโทษ
วันนี้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ การที่ได้มาขึ้นบนเวที ร้องเพลงเป็นวงเปิดก็ว่าดีแล้ว แม่ดี้ได้มายืนข้างลูกแล้วร้องเพลงด้วยกัน เป็นของขวัญที่โคตรวิเศษเลย
ก็คือ เรามีโอกาสเจอกันหลายหลายครั้งมากแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้มาร่วมบนเวทีด้วยกัน
ใช่
ใช่ วันนี้ดีใจมาก
ใช่แล้ววันนี้ ก็เลยไม่มีอะไรมากนอกจากมาอวดเสื้อสวย
เอ๊ ถ้าใครอยู่ในไลฟ์สดวันนั้นเสื้อตัวนี้ปายเป็นคนสกรีนเองครับ
ๆมีใครมีใครเห็นบ้างได้อยู่ป่ะอยู่ในไลฟ์ป่ะ
อ่า
โคตรดีใจเลยอ่ะ เสื้อตัวเนี้ยมันใส่แล้วมีพลังนะพวกเธอ
อ่า และไม่น่าเชื่อนะครับ
เออ
วันนี้แม่ดี้จะเอาเสื้อตัวนี้แจกให้กับทุกคนเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย ไม่อยากลงไปเลยนะจริงๆอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกได้รับพลังจากทุกคนได้รับพลังจากลูกวันนี้น้องปายสุดยอดเนาะวันนี้เขาเป็น ซี อี โอ แล้ว เราเราจะยืนดูรอดูทุกความสำเร็จของเขาทุกก้าวย่างที่สวยงามของเขานะคะ มีเพลงหนึ่งอ่ะ แม่เรียกแม่เลยนะ
ครับแม่
นะนะอย่ามาพี่อะไรล่ะแม่
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหน
อย่าไปไหน อย่าไป ไหน
หากสงสัย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะทำตามฉันหรือเธอฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอทำมาจะตอบอย่างไรได้หรือเธอไม่มีทางให้เลือกเลย ทุ่มเทเท่าไรมันก็ล้นเท่านั้น ไม่อาจสัมผัสเข้าถึง สักครั้ง ฉันยังต้องรอเธอตรงนี้ต่อไปอีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเลิกหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ บอกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าเลิกหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา ฉันมายินดีให้กับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากว่าฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้น ข้างข้างเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้ น่าเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคยรักกัน ใน วันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายและความรักที่เคยงดงาม ไม่โกรธเคืองเธอเลย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรัก ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใจ
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวหรือว่าคอนเสิร์ตคู่ แล้วก็มีงานอะไรอีกมากมายครับที่เข้ามาใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่าจริงไหมที่ตอนนี้คอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยมากกว่าคอนเสิร์ตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวก็มันจะมันจะต้อง balance กันในแต่ละในแต่ละเดือนครับ เพราะว่า เดือนหนึ่งไปจะรับงานแค่ประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้ครับ เราก็เลย
อ๋อ
balance ไปคอนคู่บ้างเดี่ยวบ้างแล้วแต่ครับ
แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เห็นนุกกับปายอยู่บนเวทีในคอนเสิร์ตเหมือนกัน
มีในทุกๆเดือนแน่นอนครับ <laughs> ใช่
อย่างนี้เวลาคนจัดตารางคิวกับตัวเราเราก็ต้องมาดูตารางคิวให้เหมือนกันด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ต้องมาดูตารางคิวต้องสองคนว่าว่างตรงกันหรือเปล่านะครับ
แต่อย่างนี้สมมติว่าวันนี้คอนเสิร์ตเดี่ยวของปาย เอฟ ซี พี่นุ๊กเขาก็มาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
มาครับบางบางบางวันงานงานชนกันก็แบ่งกันไปอ่าใช่
ก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านนุ๊กปายก็จะมาคอย support กันถ้าวันไหนคนไหนมีคอนเสิร์ตอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็ยังคงอยู่เป็น support ไม่ว่าจะเป็นทีม support ธนดลหรือว่าทีม support ไปเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็ไปงานแต่ละที่ แบ่งๆกันไป
แต่มันเกิดการเปรียบเทียบไหมเฮ้ยทำไมเห็นปายมีงานเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไปว่าปกติมีงานเท่าๆกันนะครับไม่ไม่ไม่น่าเกินกันมากเออใช่
ค่ะ การให้กำลังใจกับคนที่อยู่ข้างใน
มันเป็นความรู้สึกอิ่มใจที่บอกไม่ถูกครับ ได้เห็นทุกคนมีความสุข ได้เห็นทุกคนมีรอยยิ้ม แล้วก็ที่สำคัญเลย ได้ได้ ได้ฟังเสียงทุกคนร้องเพลง เป็นเพลงรักนะตะวันวันนั้นร้องเสียงดังมาก
เขาก็ร้องเขาก็ร้องพร้อมกับเราด้วย
ใช่ มันคืออิ่มอกอิ่มใจมากครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปร้องให้กำลังใจกับอ่าเขาเรียกว่า ข้างในก็ยังอยากไปอยู่ไหมเนี่ย
ยังอยากไปยังอยากไปในในทุกๆที่เลย ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำอุดรหรือเรือนจำที่อื่น ถ้าสมมติมีมีผบหรืออะไรติดต่อมาได้ครับผมผมสามารถไปได้
แล้วเรามีให้คำพูดกำลังใจให้กับพวกเขาได้ไหมคะ
คือเราไม่อยากให้เขาเศร้า ผมก็เลยจะปล่อยปล่อยจอยปล่อยความสุขไปเต็มที่อ่า
อ๋อ คือจอยเต็มที่วันนั้นกรี๊ดกันสนั่นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ แล้วก็เดินวนเดินอ้อมอย่างนั้นเลย
ค่ะ
ใช่